พระธาตุช่อแฮ เป็นพระประจำปีเกิดของคนเกิดปีขาล และเรามาดูดวงคนเกิดวันพฤหัสบดี ได้ไพ่อะไรครับ 8 ไม้เท้า Temperance Wheel of Fortune King ไม้เท้า พระสังฆราชแน่นอนครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่ทุกคนทำบุญใส่บาตรหรือมีสิ่งต่างที่ดีทุกศาสนาเป็นคนดี ใจบุญใจกุศลมีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานครับ ขยันมีความสามารถมีความชำนาญช่วยเหลือผู้คนทุกสิ่งทุกอย่าง ในช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรก็เรียนรู้เป็นครูเขา มีความสามารถช่วยเหลือเกื้อกูล และดวงดีในเรื่องของการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงให้เกิดความก้าวหน้า หยิบจับการค้าจะเริญรุ่งเรือง ยิ่งมีไพ่กงล้อสมบัติ เรียกว่าดวงดีมาก ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ให้ความก้าวหน้า 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น หรือว่าใครทำงานเอกชน จะได้รับผู้หลักผู้ใหญ่เสนอชื่อให้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการลงทุนกิจการให้ โอ้โห เรียกว่าความรู้ความสามารถ ในเรื่องของโชคลาภให้เสี่ยงเซียมซีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภ เรื่องของความรักคนโสดผมบอกกระซิบให้เลย จะพบรักในที่ทำงานครับ นี่ 8 ไม้เท้านะครับ คิงไม้เท้า ช่วยเหลือเกื้อกูลกันจนประสบความสำเร็จเป็นความห่วงใยความก้าวหน้าทางด้านงานและความรัก ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วครับ จะได้เดินทางไปสถานที่ทำบุญปฏิบัติธรรม เวียนเทียน หรือแม้กระทั่งงานวัดอาหารขนมนมเนยของกิน การติดต่อสื่อสารสิ่งต่างให้ในเรื่องของความโชคดีในการเดินทางไปไหนมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสุขภาพครับ เมื่อ Temperance ขึ้นมาระวังสักนิดสำหรับคนอายุมากเกี่ยวข้องกับวิงเวียนศีรษะความดัน หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับระบบช่องท้องจุกเสียดกระเพาะกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นให้ทานยาหาหมอหรือนอนพักสักพักจะดีขึ้นนะครับ